สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ไม่เปลี่ยนไม่ได้ 3 ราศีนี้อย่าหยุดอยู่กับที่ คลิปนี้นะคะมาว่ากันด้วยเรื่องของคน 3 ราศีที่แนะนำว่าให้เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วจะเกิดสิ่งดีๆตามมาอย่างแน่นอนค่ะ ก่อนอื่นเลย ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับคน3ราศีที่มีเกณฑ์ว่าต้องลุกขึ้นมาทำสิ่งใหม่ๆ หากยังทำแต่เดิมๆ มีแนวโน้มว่าจะไม่รุ่งแล้วก็จะติดขัดนะคะ แล้วก็แนะนำให้เดินทางไกล หรือว่าให้ลองนำงานไปทำนอกสถานที่ ดวงดาวจะลดความรุนแรงลงได้ค่ะ มาเริ่มกันเลยที่ราศีแรกก็คือ ท่านที่เกิดในราศีกุม มีสิทธิ์เปลี่ยนบ้านเปลี่ยนงาน ต้องมีการเคลื่อนไหวแล้วก็เปลี่ยนบ้างนะคะ เหมือนกับชาวราศีมังกรค่ะ ถ้าหากอยากเปลี่ยนงานเปลี่ยนได้เลยนะคะ หาลู่ทาง ระวังการมีปัญหากับเพื่อนรอบตัว เพื่อนบ้าน ชาวราศีกุมจะรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆกับการงาน ถ้าชาวกุมยังอยู่กับสิ่งเดิมๆจะเข้าสู่มุมเสื่อมและอ่อนแรง หมดกำลัง เพราะฉะนั้นแนะนำให้ชาวกุมลุกขึ้นมาเปลี่ยนสีสัน เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต แล้วจะได้เจอกับสภาพใหม่ๆค่ะ ถัดมาราศีที่2ก็คือ ท่านที่เกิดในราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภต้องคิดใหม่ทำใหม่แล้วเปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้ายังทำงานเดิมแล้วก็ยังทำอยู่ก็จะหมดอายุขัย ต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลง ให้ลองคิดใหม่ ลองเริ่มต้นในสิ่งที่หวัง ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นค่ะ ชาวพฤษภท่านไหนที่ตกงานก็มีเกณฑ์จะได้งาน ได้เริ่มงานใหม่ที่ดี แนะนำให้เลิกงานเก่า หรือว่าหากยังทำงานเดิมอยู่ก็ให้เปลี่ยนแปลงหน้าที่ สิ่งไหนที่ดีก็ทำดีต่อไป แล้วจะประสบความสำเร็จมากๆ ถ้ายิ่งได้เปิดตัวธุรกิจของตัวเองได้ด้วยก็จะยิ่งดีมากๆเลยนะคะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีพิจิกค่ะ แนะนำว่าต้องคิดใหม่ทำใหม่บุกเบิกอะไรใหม่ๆในช่วงนี้นะคะ เพราะว่ามีแนวโน้มว่าจะมีสภาพเบื่อๆเซ็งๆ แนะนำว่าต้องเดินทางโยกย้ายที่อยู่ที่ทำงาน แล้วเปลี่ยนชีวิตจะได้ดีค่ะ มีโอกาสได้เงินจากการค้าการขาย แต่ชีวิตจะมีการแข่งขัน จะได้เงินจากการต่อสู้ ลุกลุยแล้วจะดีนะคะ แล้วก็แนะนำว่าตั้งแต่เดือนเมษายน 2567 ปีหน้าเป็นต้นไป มีโอกาสรวยได้ด้วยค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคน3ราศีที่แนะนำว่าต้องเปลี่ยนแปลงอย่าหยุดอยู่กับที่นะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ